เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ไข่ไก่ผลผลิตของไก่ที่ธรรมชาติมอบให้เป็นของขวัญแก่มนุษย์ อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เรื่องราวของเพื่อนคู่คิดในวันนี้ คือการยกระดับไข่ไก่ให้กลายมาเป็นอาหารสำเร็จรูปที่น่าทึ่งค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากไข่ไก่สดแท้ 100%ที่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ทางโภชนาการลงไป จนกลายเป็นไส้กรอกไข่หรือลูกรอก ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่ผู้แทนธุรกิจรายนี้ มุ่งมั่นและพัฒนาให้ไปสู่ระดับสากลเลยล่ะค่ะ
ถ้าเราเลี้ยงไข่แล้วขายไข่มีกำไรเนี่ยผมว่าทุกคนก็มาเลี้ยงได้หมดทั้งประเทศ แต่ณวันหนึ่งเนี่ยพอเลี้ยงกันเยอะๆนะแต่ demand ยังเท่าเดิมเนี่ยว่าราคามันก็ลดลงก็ไม่พ้นของการแปรรูป เพราะฉะนั้นการแปรรูปเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าคนไทยเนี่ยรู้จักแล้วก็บริโภค อย่างเช่นไข่ลูกรอก
เมื่อปีที่ผ่านมา มูลค่าตลาดรวมอาหารสำเร็จรูปประเภทไส้กรอก มีตัวเลขอยู่ที่ 34,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นการเติบโตจากปีก่อนๆถึง 10%เลยทีเดียวค่ะ
ผมเนี่ยก็มีเทคโนโลยีหลาย ๆ ตัวเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการมัดการตัดหรือว่าในเรื่องของการนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องสัมผัสเนี่ยมันดีกว่า แล้วก็มันสะดวกการทานมากกว่า
คุณโกญจนาถได้อธิบายขั้นตอนการทำไส้กรอกไข่ลูกรอกอย่างคร่าวๆ โดยเริ่มจากการนำไข่ไก่สดมาผสมกับเครื่องปรุง ตีให้เข้ากัน จากนั้นบรรจุใส่ไส้เทียมที่ทำจากคอลลาเจน ต่อด้วยการมัดไส้กรอกเป็นท่อนๆ เรียงใส่ภาชนะ เพื่อนำไปอบและนึ่งต่อไปค่ะ
สามารถที่จะบริการเขาไปเลย ให้มันไซส์มันเล็กหน่อย ก็ซื้อไปแล้วก็ฉีกถุงเทใส่แกงจืดนะครับกินได้เลย แกงจืดไส้กรอกไข่อะไรเงี้ยนะแต่จริงก็มาจากลูกรอกแหละครับ
ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไข่ลูกรอกนี้ได้รับมาตรฐานจาก GMP และ HACCP ซึ่งเป็นระบบที่ควบคุมคุณภาพด้านสุขลักษณะ คุณจึงมั่นใจในความสะอาดและปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี แถมคุณค่าทางโภชนาการที่มีมากโดยเฉพาะโปรตีน ผลิตภัณฑ์นี้จึงเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้ที่ทานมังสวิรัติและผู้ที่ใส่ใจสุขภาพอีกด้วยล่ะค่ะ
คือของผมเนี่ยสำเร็จมาได้ผมมี partner ที่ดีผมว่าคนเราก็เก่งเป็นบางเรื่องอะนะแล้วเก่งทุกเรื่องคงไม่ไหวผมว่าต้องมี partner เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลย
ต่อให้สะพานจะสวยแค่ไหนก็ไม่มีความหมายหากไร้คนข้าม เหมือนกับเป้าหมายที่ไร้ค่าถ้าไม่ได้ลงมือทำนะคะ คุณผู้ชมคะบนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้ความคิดดีๆอยู่เสมอ ไม่แน่ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ และเช่นเคยข้อมูลดีๆแบบนี้ คลิกเข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้ปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด